แม่เทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าชิงมหาดไทยเพื่อนำไปใช้ในการเลือกตั้ง สืบเนื่องจากกรณีภาพหลุดหรือภาพที่จงใจปล่อยซึ่งเป็นภาพถ่ายของนายเบนสมิธกับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยบุคคลระดับ วี ไอ พี บุคคลที่มีชื่อเสียงและเป็นบุคคลชั้นนำของประเทศทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความสนิทสนมและความเกี่ยวข้องกันระหว่างนายเบนสมิธกับนายอนุทินจนนายอนุทินต้องออกมาปฏิเสธว่ารู้จักกันผิวเผินเป็นเพื่อนของเพื่อนพบกันแค่ ห้าถึงหก ครั้งเองถ้าสนิทสนมกันจริงก็คงจะให้สัญชาติไทยกับนายเบนสมิธไปแล้ว และเหตุผลหนึ่งของการยึดกระทรวงมหาดไทยคืนก็มาจากการที่นายทักษิณชินวัตรได้ให้สัมภาษณ์ว่าอีกไม่นานจะมีการเลือกตั้งทั่วไปแล้วพรรคเพื่อไทยจำเป็นจะต้องยึดกระทรวงมหาดไทยคืนมาเพื่อผลักดันนโยบายของรัฐบาลให้ไปสู่ความสำเร็จเพราะที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยภายใต้การบริหารของนายอนุทินไม่สามารถขับเคลื่อนและสนองนโยบายของรัฐบาลได้จึงเป็นที่มาของการยึดกระทรวงมหาดไทย หลังจากนายทักษิณแสดงท่าทีต้องการยึดกระทรวงมหาดไทยคืนมาแล้วมีแกนนำพรรคเพื่อไทยเคลื่อนไหวกดดันพรรคภูมิใจไทยและนายอนุทินอย่างหนัก ในที่สุดนายอนุทินก็ถอนตัวจากรัฐบาลเพราะไม่สามารถรับเงื่อนไขการแลกกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงสาธารณสุขได้ เหตุผลสำคัญและเหตุผลที่แท้จริงก็คือพรรคเพื่อไทยต้องการยึดกระทรวงมหาดไทยเพื่อไปสนองการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเพราะกระทรวงมหาดไทยภายใต้การบริหารงานของนายอนุทินมีการจัดระเบียบอำนาจโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเพื่อรองรับการเลือกตั้งอย่างเต็มที่แล้ว เห็นได้จากเมื่อพรรคเพื่อไทยโดยนายภูมิธรรมเวชชัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีการรื้อตำแหน่งต่างๆที่นายอนุทินโยกย้ายไว้มีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งระดับรองปลัดกระทรวงอธิบดีสำคัญสำคัญหลายกรม และเมื่ออำนาจทางการเมืองเปลี่ยนขั้วนายอนุทินกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีการโยกย้ายแบบเอาคืนโดยข้ออ้างเพื่อความเหมาะสมและคืนความเป็นธรรมให้ข้าราชการที่ถูกโยกย้ายเห็นจากการย้ายในลักษณะล้างบางโยกย้ายในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดและอธิบดี สี่สิบห้า ตำแหน่งโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดอีก ยี่สิบห้า ตำแหน่งโยกย้ายรองผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด สิบแปด ตำแหน่งและผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยอีกสองตำแหน่ง จนล่าสุดมีการโยกย้ายระดับนายอำเภอ สองร้อยสาม ตำแหน่ง ถือว่าเป็นการจัดระเบียบอำนาจในกระทรวงมหาดไทยของนายอนุทินอย่างเบ็ดเสร็จ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ตอบโต้กันไปมาว่าการยึดกระทรวงมหาดไทยด้วยสาเหตุใดนั้น เป็นเหตุผลที่ต่างฝ่ายต่างก็อ้างเพื่อแก้เกี้ยวทางการเมืองทั้งสิ้น แต่ที่แน่นอนที่ชัดเจน คือการยึดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นกระทรวงที่คุมอำนาจรัฐสูงสุด คุมตั้งแต่ระดับผู้ว่าราชการจังหวัด จนถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน อปร ชรบ เป็นการยึดอำนาจหรือจัดสรรอำนาจเบ็ดเสร็จจริง ๆ นี่แหละคือเหตุผลสำคัญของการที่พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย ต้องการที่จะได้กระทรวงมหาดไทยให้มาอยู่ในการบริหารงานของพรรคตัวเอง